เอามาทำไมอุ้ย เอาผลักได้ด้วยเหรอ ไม่นะ มาดิ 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 เอ้ย เจอห้องเร็วกันไปเป้า กันเลยแล้วกัน จำได้เขาปั๊บ Terizla มานะฮะ น่าจะ Terizla ใช่ปะเออ Terizla เอาของก่อนเอาของก่อน ของก็ตามมาดบโลกเลยนะฮะ ว้าว เราเจอ กล็อก top 8กล็อกนี่เป็นตัวละครที่ผมชอบนะฮะ เอาตรงๆก็ชอบแหละ เฮ้ยเซเรน่า skin สวย skin ผมอยากได้เลย เซเรน่า skin สวยมาก skin นี้100เพชรป่ะแล้วผมไม่ได้เติม ไม่มีตังค์อ่ะ เออช่วงนี้ไม่มีตังค์ช่วงนี้จน ยักยิงเลยอ่ะ
5 seconds till the enemy reaches
Terizla ผมว่าอัพ skill หนึ่งหนึ่งนำนี่นะ เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ skill หนึ่งดิอัพ skill สองเอาอัพผิด <laughs> เปิดแล้วอัพ skill ผิดเลย เฮ้ย อัพ skill ผิดเฉย อัพอา Terizla อัพสองนำนะฮะสำหรับส่วนตัวผมนะ คิดว่า skill สองมันได้ใช้มากกว่า skill หนึ่งก็นั่นแหละฮะ อัพ skill ผิดก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง เฮ้ยก๊อก roam วะใช่ปะ ก๊อกเซเลน่า ก๊อกเซเลน่า roam สองตัวเลยเหรอ น่าจะมีคนมานะฮะ เราดักไว้ก่อน น่าจะ นั่นไงฮะ อาจจะได้ค่า first blood เลยก็ได้นะฮะ นั่นไงฮะ เฮ้ย skin สวยอ่ะ skin สวยอ่ะ skin สวยอ่ะ skin สวยเนอะซื้อเธอ skin สวยกันไปไหม อยากได้ วางแถบแบบนี้ว่าเออวางแถบนั้นแหละ ซึ่ง <coughs> เคลียร์เว็บนี้เสร็จผมน่าจะไปเลนกลางนะฮะ ไปเติมไม่เฉยไม่มีอะไรหรอก แบม ดูดเลือดด้วยนะฮะ อุ้ยอัพ skill ผิดอัพ skill ดึงเฉย โอ้ god พระเจ้า ลืม ได้ไงเนี่ย โดดได้ปะไม่ข้ามวะ เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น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 เอ้ยเพื่อน เพื่อนร้อนจัดอุ้ยโดนด้วย แล้วมันไกลด้วยนะประเด็น จะกิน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 ไม่ดูนะ เดี๋ยวแค่เว็บนี้เสร็จค่อยกลับมาผม รอเลยฮะ เฮ้ยถามจริงๆถามจริงๆนะ จะเช็คอะไรกันนักกันหนาถามจริงคิดกุ๊ก <laughs> เช็คเฉย เออเช็คเฉยฮะ อุ้ยตายฮะอัพดันล็อกโอเคโอเคเดี๋ยวอุ้ยถ้ามีอันตีนี่คืออัพดันโอเคโอเคสวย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  โอเคนั่นแหละฮะเราน่าจะฆ่าอัพดันฮะ น่าจะ โอ้นัดเดียว เอา เอาเพื่อน skill 2ไม่มีหรอ <laughs> โอเคเราได้เต่าสวยอยู่ฮะ อัพ2นำเลยครับผม ไอ้ไงต่อยป้อมโชว์ปะ นี่ไงต่อยป้อมโชว์ปะ skill 1แรงมากนะฮะถ้าผมจำ แบบแรงอะ แรงปะ ก็แรงอยู่นะ โอ้ย flicker <laughs> เอ้าตาย skill 1แรงจัดเลยนะเห็นปะ บอกแล้ว skill 1แรง ฝันดีครับน้อง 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 เอา warp เหรอผม warp ด้วยเลยกัน <laughs> เฮ้ยตามมาที่หนึ่งแล้วฮะ ก็ดูดเลือดแรงอยู่นะดูดเลือดแบบแรงเลยอ่ะไม่ใช่แรงอยู่แรงเลยอ่ะ เอามอสโคปเราแตกแล้ว ตาย น่าจะไม่ต้องถึงมือเรา อะไรฝันนี้ครับน้องเอาไม่ได้ฆ่าด้วยเอ้าเตะไปทำไมแรงปะแรงปะดูนะอุ้ยแรงอยู่400ก็แรงอยู่แหละ อ๋อตัดเลือดนะฮะตอนนี้ตัดเลือดน่า จะสำคัญอยู่แหละ เอ้ยอยู่กลางวะได้บนฟรี ได้บนกับล่าง ใช่ปะ ไม่มีใครอุ้ยอุ้ยเผลอกดติเฉยเฮ้ย อ้อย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 พวกนายพวกนายพวกนายเกินไปวะ ไม่ตายเหรอฮะ เอา mana ให้หมดแล้วก็ ไหวเลยไหวเลยแหละ mana หมดเฉยๆแหละฝ่าไว้ก่อน เอาตายปะตายปะ นี่ไงนี่ไงแล้วชูผมแค้นไงชูผมเอาสุดไง เอาชูผมตายเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอด เอามาทำอุ๊ยเอาผลักได้ด้วยเหรอ ไม่นะมาดิ มาดิ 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 เออ แบมโคตรแรงครั้งเดียวหาย แบมตายปะตายปะตาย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 นี่ไง mega kill ไป ไอ้ยะ คิวผมว้าวว่ะ เอามาดิเอามาดิเอามาดิ มาดิแรงอ่ะ1,000 กว่าๆเออ เฮ้ยแรงนะจริงปรับมาใหม่แรงมาก ซึ่งผมไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวผมทำ สรุป patch ให้ดีกว่า ถ้าคนกดไลค์เยอะหรือว่าทำอะไรเนี่ยผมจะทำสรุป patch หรือว่าทำ patch นั้นๆให้นะฮะ1,000 ก็แรงอยู่นะฮะ1,000เนี่ยประมาณกลางเกม1,000แรงอยู่แรงเลยแหละ แรงอยู่แหละ โอ้ยชุมน่าจะตายมาตายปะ ไม่มึนเยอะมากอุ้ยรอดรอด แบม แรง วาร์ปเลยฮะพอวาร์ปใส่ผมก่อนนะฮะวาร์ปใส่อิโมจิผมก่อนผมก็ไม่ผิดนะฮะ เป็นสิทธิของบุคคลนะฮะทำได้ มึงก็ทำได้หมดเลยฮะ อ้าว ยืนนิ่งเหรอน้อง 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 แบม 1,000 ไป แบมเลยเลนบนคีปดันวะใครก็ได้เคลียร์เลนบนที นี่ไงสติกเกอร์เซเลน่าเห็นเปล่าสติกเกอร์เซเลน่านะอยากได้ไหม เอา ฝันดีครับน้อง ฝันดีครับน้อง ไอ้ตัวปรับใหม่ก็โหดอยู่นะฮะ โอ้โห นายไม่ใช่บานายไม่ใช้มานาแต่นายก็เอา ไม่กล้ามาหรอครับเซน่าเนี่ย เอาหมดแล้วเหรอ อันติหมดแล้วเหรอนี่ไงเข้ามาดิเข้ามาดิเอา ไม่ตายเอาหมอ เฮ้ย เครียด ตั้งเราที่1ฮะ 8,000 ก็ไม่ได้แย่ฮะอุ้ยวาร์ปด้วยว่ะ วาร์ปด้วยว่ะวาร์ปด้วยว่ะ วาร์ปด้วยว่ะเอาสุดไงแล้วผมเอาสุดไง แล้วผมเอาสุดไง และผมเอาสุดไง แล้ว
An enemy has been slain.
เอาผมแทบไม่ลงไง เอาผมแทบไม่ลงไง โอ้โห Legendary ไป Legendary ไป แล้วผมลงยากหน่อยนะฮะ บอกก่อนว่าผมอุ้ย ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าตายเกิดเล่นมาประมาณแบบ 5-6 ปีเพิ่งรู้ว่าตายเกิดแล้วมานาจะเต็มอ่ะใช่ปะ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไม่ผมมาทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย นี่ไงนี่ไงแล้วก๊อป skill ไง แล้วก๊อป skill ไงโอ้โหแล้วก๊อป skill ไง เอา แบม แบมเอาเซน่าตายนะเอา เซน่าตายนะฮะเซน่าตายแล้วผมภูมิใจแล้ว นี่ไงไม่ได้ค่า assist ล้วนๆฮะ นี่ไงก็จบป้อมเลยไงจบป้อมเลยไงมีอะไรหรอ จบป้อมไงจบป้อมไง จบป้อมไงวาร์ปก่อนจบด้วยอะ เลกชเนี่ย <laughs> MVP น่าเป็นของเรานะฮะอย่างแน่นอนเพราะว่ารับ damage เยอะมาก เหนือเทพ ปลายเมฆพิชิตฟ้าเนี่ย ใช่ปะผมพูดถูกไหม MVP 21 21 12.1